กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หลังจากว่าบ่ได้พ้อกัน สองสามมื้อเนาะ บ่สบายพี่น้องเอ้ย บ่สบายเป็นหวัดลงคอมื้อนี้ก็ดีขึ้นแน่แล้วเนาะ กะยังบ่ทันได้ไปไสคือเก่ามื้อนี้ก็อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ย่าง สิไปไล่งัวมาเนาะ ไล่งัวเข้าคอกพี่น้อง ปูปูนากับแม่ย่างก่อนเนี่ยปู ต้องเร่งต้องเร่งอยู่พูนทางหน้าเฮาพูนเนาะ มื้อนี้ก็ดีขึ้นพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอนะ ไข้กว่าหมู่บ้านหมู่บ้านนี่แสบคอ แสบตาเนาะ มื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันได้กล้าออกไปทางใด ย้าน ย้านบ่เซาคักหั้นนะพี่น้องเซาคักๆจั่งสิได้ ออกล่าเนาะสิได้ไปเลาะ มาลัดงัวพี่น้องเอ้ย ลัดงัว ยามนี่ก็เป็นยาม ปล่อยงัวเนาะพี่น้อง เป็นยามแล้งเด้ ปล่อยไปตอนเช้าตอนแลงก็ มาลัดเอามาไล่เอาเนาะไล่ไปเข้าคอก ข่อยหายไป มื้อหนึ่งเนาะมีคนคิดฮอดอยู่บ่เนาะ สิมีคนคิดฮอดเราอยู่บ่เนาะ ปูนาปูนา ปูพี่น้องติ้งนิ่งติ้งนิ่งไปพูแม่คุณ ร้านหน่อยมันคือเพียงนี่เพิ่นไปโรงเรียนนะแต่ปูนามื้อนี้นะพี่น้อง เพราะว่า ย่าเพิ่นก็อยู่บ้านซอกเนาะ เอาไปเขาน้ำยาเพิ่นอยู่บ้านซอก มาแต่โรงเรียนก็แล่นมานำงัวนำ ไข่ดอกพี่น้องไอ้งัวเฮาน่ะมัน บ่หลายแต่มันก็ตามบ่ยากแต่แบบ เฮารู้จักบ่อนที่แบบว่าเออ เพิ่นมาแวะกินหญ้าอยู่นี่เด้พี่น้องยามแลงมาเฮาก็มาลัดเอาอยู่หม้องนี้เนาะ ยามนี้ก็ยามแล้งพี่น้องเอ้ย ยามแล้งก็สิเห็นแต่ตอเฟือง ยามมาก็เห็นแต่กอข้าวเขียวอุ้มทุ่มเนาะ ยามฝนนี่เต็มเบิดเลยนะ ตกแล้งมาแห้งเบิดพี่น้องเอ้ย ทาแน่ทาแน่ สมามันแท้อันนั้นนะ โอ้ มันแห้ง
ไปหางัวก็เด้อ พาหลานไปไหนงัวมาผูก
บ่สบายดีเพิ่นว่าสบายดีพี่น้องแม่ เสียร้านเจ้านะแม่ โอ้ใส่เสื้อเขียวแล้ววันนี้แต่พี่น้อง มันคือเพียงนี่ นิบในอีกโอ้จบอะไรเอากินหมกเกียงมากินหมกเกียงนี่
ที่ม่วงเสียงฉลาด
กินหมกเกียงนะทุญ่าซะก่อนเด้อ งามๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุญ่าอีกวันนึง โอ้จบจบจบมื้อนี้ จะไปโรงเรียนมาบ่มื้อนี้
ไปโรงเรียนมา
จะไปก็ไปอย่ากัดได้ปอกเอาแม่ มันสิกัดกิน
บอกเขาเนาะ
โอ้มื้อนี้จบอะไรเด้ ถูหญ้าอีกมื้อนี้ จะมาเพียงหลามอะไรงัวบ่ ปะจะเห็นได้งัวหั่นน่ะ
นี่ค่ะ
นี่พี่น้องงัว ตอนนี้ก็สี่โมงปลายพี่น้องเอ้ยใกล้สิ ห้าโมงแล้ว
คือดอกบอกให้คือเอ้า
อย่าให้คนกินบ่ต้องกินเด้อเพิ่นนะ
อืมคือดอก
บรรยากาศยามค่ำเด้อพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ปูนู ปลานูปูนาแซ่บบ่ล่ะ หวานอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ ถือไม้นำได้สิมาไล่ง่วงก็ได้ มันก็สลัดตะวันอีกร้านเนี่ยอะไร มันก็สลัดกับสลัดอีกได้ ใหญ่มากแห้งสินมันคักและสิไถหน้าให้มันคุณดำหน้าผู้ใดนี่ อันครับรถไถไถหน้าผู้ใดนี่ คุณน้องงัวอยู่ทางพูนพี่น้อง
เดี๋ยวมันห่องนะบ่นะแม่เขาไม่ผู้เจ้ามาเนี่ยบ่นะ
ไปได้งัวได้งัว
ไม่ผู้เจ้ามาบ่
ถือใหม่อีกได้ไหมเอาไปไล่ไปไล่มานี่ โอ้ฉันมาจบแท้นี่
กินไม่ได้เจียนะ
จบแท้นอ
กินไม่ได้เจียนะ
หมากเดียวในน้ำเฮานี่
กินไม่ได้มาปองให้มันกินนะ
เออ บ่แล้วบ่ จะกินบ่แล้ว
ว่า
อิ่มอยู่บ่
ยิ้ม
อิ่มอยู่ไปไล่งัวมานี่กินอิ่มเลย เลี้ยงห้าเรือหมากหนึงแล้วจึงกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้เสียงัวเฮาจือจะว่างัวเฮาตัวใด เจ๊งัวเฮาน่ะแม่
ทีละ
ปู
ทีละมาพี่ฮัน
อืม
มันหนาวก็มาตามทาง
ไปเล่น โอ้ยมันนี่พี่น้อง โอ้ยจะมาจบแท้อันนี้ แมนบ้องว่าเฮานั่นนะครับ บ่แมนได้ผุนทำไมคุณพูนพูน ไปได้นะแม่คุณพุ่นละ พูนนะแม่คุณพูนไปได้นะแม่คุณพุ่นละ ไปได้น้ำตัวแม่นะแม่คุณพุ่นเด้อ ระวังอันไว้อันนั้นเด้อ ลูกเพิ่นเพิ่นอยากกินนมบ่แม่ <laughs> ได้โดดอ่ะพูน่าไปได้นะแม่จุน ไปโม เมื่อเมื่อวันนี้ โม โมอะโม โอ้พี่น้องก็จะปลูกผักนำนะอยู่นี่มีสวนผักนำเนาะ นี่โอ้ผักผักหนอกพี่น้องเอ้ย ว้างามมะลิ ผักหนอกเลยพี่น้อง ใบบัวบกนะคันว่าประเทศไทยก็เอิ้นใบบัวบกเนาะ โอ้งามมะลิพี่น้อง เก็บขายนี่โลหนึ่งสี่สิบบาทผู้ใด เป็นเงินลาวก็สิบพันพี่น้องแพงอยู่เด้เป็นราคาอยู่ ใบบัวบกงามอยู่พี่น้องเขาจะปลูก ยันงัวส้นเด้อ ห้วยห้วยห้วย ถือหมาใหญ่ๆเดี๋ยวนะจังย่าน ห้วย ห้วยห้วยห้วย จุ๊บจุ๊บ ไปเมื่อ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  เมื่อ ลูกคนลูกคนมากินนุ่มบัดนี้เอาเลย ออกลำลังไงกลัวนะแม่เนาะ งัวออกงัวแม่ลูกอ่อนน่ะมีสองตัวพี่น้องแต่ว่าตัวนี้น่ะออกน้ำลังแต่ว่าลูกมันผัดใหญ่กว่าตัวนั้นได้พี่น้องตัวสีขาวนะตัวนั้นนะน้อยเนาะ ตีลูกมันนะแม่ <laughs> ไปตีลูกมันเนี่ย เมื่อกินอยู่เฮือนพูน
เฮ้ย เนาะ
<laughs>
มากินนมก่อน ดีบ่
อ่ะสิขี่หัวหัวลูกไปแม่ตีได้ลูก <laughs> คือมันสิ <laughs> เมื่อยดิ เป็นเมื่อย เมื่อวานนี่กันนั่นนี่แหละขี่ใส่หัวลูกตัวเอง แม่พูดพูดหาพี่น้องไปแย่งูเลยหูหูนั่นแม่หูนั่นแม่ หูนั่นพี่น้อง <laughs> สร้างหูจักเห็ดจักหาเลยมึงเนี่ย มึงเนี่ยโวยมีไฟบอกมึงเนี่ยมึงเนี่ย เห็นอยู่ว่ากบน่ะล่ะ บ่หำ หำแพง มีกบอยู่บนหันน่ะ เช่มึงอยู่มีกบอยู่บ่ มีงูได้หันมีงูได้ ซองมึงอยู่ มีงูอยู่บ่ซองมึง โอ้ มันยังเกาะ กบเปิ้นหันนะป้าป้าไม่คุ้นเมื่อแล้วนี่ป้าไปได้งัวเมื่อวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่งัวเมื่อเลยไปวันนี้ งัวเมื่อแล้ว มากินหยอกสลีมากินใบสลี เมื่อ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  เฮ้ยเฮ้ย จุ๊บจุ๊บ ตัวขาวยางก่อนแหละพอมือนั่นน่ะข่อยมาลายน่ะบ่ได้ยากขึ้นนี่ได้แม่ข่อยถือไม้ข่อยถือไม้มาไม้ใหญ่ๆน่ะพี่น้องแบบว่าเพิ่นย้านนั่นเด้ แบกไม้แล้วขัวมามื้อนั้นน่ะผู้เดียว เพิ่นย้านเนาะเพิ่นปบไปปะโทนะ อันนี้ลูกเพิ่นอยากกินนม บรรยากาศดีดีพี่น้องอยู่บ้านเฮายามแลงนะ ตอนเช้าก็บรรยากาศดีเลย ใกล้สิค่ำนี่ก็บรรยากาศดี ดีได้อยู่บ้านเฮาบรรยากาศโอ้โอ้โอ้ <laughs> นี่งัวกะซ้ำนี่แหละพี่น้อง งัวหกเจ็ดโต อันนั้นก็แม่ลุงอ่อนเนาะเดี๋ยวพี่ลูกเพิ่นน่ะ ลูกเพิ่นน่ะออกก่อน ออกก่อนหักตัวน้อยกว่าโตแม่ใหญ่เนาะแม่ใหญ่น่ะ แม่ใหญ่ที่ว่าออกลูกน้ำลังผัดลูกผัดใหญ่กว่า นับดูงัวเขาจักโต สองสี่ หกโต งัวหกโตพี่น้อง เป็นงัวคุณแม่บ่แม่นงัวคุณลูก คุณแม่สิแบ่งให้ลูกหรือไม่อันนั้นต้องถามคุณแม่ แล่นแล่นแล่นเจ้ แล่นแล่นแล่น หมากับสามตัว สองตัวตัวหนึ่งอยู่เทียงหน้า อีหยังไงน่ะนะ ขี้งัว ไป ขี้งัวเนาะ หมูแดงครบไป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 จำจะครบตีนจำไหมไป แล่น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  มือนี้เป็นมือกองให้แม่กับเปาปูนากับร้านปูนาเลยพี่น้อง หนายังโส้มอยู่ยังบ่หากะเขาเกาะพี่น้องเอ้ย ทาแน่บอกไม่คุ้นหั่นนะ <laughs> ใจไม่คุ้นเจียแล้วบัดนี้
โอ้เด้ เห็นไหมลูก
ทำไงเด้อ
จะเมื่อยอีกอ่ะ นะโอ้ยดูไข่ทุ่มเลย
หนาจนแดง หนาแดงตาดำ
ทำไงคุณรู้ป่ะนะ เมื่อยนี่นะ อืมโอ้เมื่อย
<laughs> นี่ให้มีคุณอุ้มจนได้บัดนี้ มาใหม่นะมาสิถือนี่ สิได้งัว
ป้าจะไม่
คนเก่งนะมึงเนี่ย
เอาไม่ ไม่เพิ่นละไม่ละเขาคนละ
สุดท้ายก็ให้มีคุณอุ้มพี่น้องคนเก่ง คนเก่งให้มีคุณอุ้มแล้ววันนี้ ห้วยห้วยผัดบแลน แลนป้าเด้อเด้อ งัวเพิ่นก็รู้จักทางเพิ่นแหละพี่น้องแบบนี้เนาะเป็นทาง เป็นทางเพิ่นก็จื้อหั้นนะจื้อทางไปทางมา ไปหอดหน้าเพิ่นก็บ่ได้แม่นว่าสิเข้าคอกเลยพี่น้องเพิ่นสิแบบหาเล่มกินหญ้ากินเพียงก่อนจัง แต่เว้นโตปวดจังสิได้เข้าคอกเนาะแม่เนาะ ไล่งัวก็ใกล้สิฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ดอกงัวเฮาก็แบบ บ่ดื้อปานใดพี่น้องรู้จักทางไปทางมา เฮาไปไล่เพิ่นก็มาโลดได้ เดี๋ยวรู้จักหั้นนะ บ่ได้ได้ยากปานใดเนาะ ทางนั้นให้มีคุณอุ้ม <laughs> จบเนาะ จบเนาะให้มีคุณอุ้มเนาะ จบอีหลียายเป็นบ่าวให้มีคุณอุ้มอยู่
มันขอเมื่อย
ตอนนี้เฮาก็ไล่งัวมา หอดเที่ยงแหละพี่น้องเอ้ย คลิปก็ ยาวเติบเลยเนาะ มาหอดคันนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาในแต่ละมื้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยเฮ็ดคลิปต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ บ๊ายบายอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคน